สวัสดีพี่เพื่อนนะครับผม เวลาตอนนี้ก็ 17 นาฬิกานะครับ กับอีก 18 นาทีนะครับ แป๊บเดียวนะครับ วันวันหนึ่งมันไวมาก ไวจริงๆ เร็วจริงๆนะครับผมวันเวลา แล้วช่วงนี้นะครับ ฤดูหนาวนะครับ รู้สึกว่ามืดไวมากเลยนะครับ4 โมง 5 โมง 4 โมงกว่าๆนะครับ ก็มืดครึ้มนะครับ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว วันนี้หนุ่มเกษตรมาอัปเดตนะครับผม มีกวักนะครับมรกตทองเทพนะครับ ในสวนหนุ่มเกษตรตอนนี้มีผลผลิตนะครับ ตัดสดมีนะครับ ราคาเบาๆไปเลยนะครับ เอาไปแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ถ้าซื้อจากหนุ่มเกษตรไปแล้วนะครับ เอาไปชำยังไงนะครับ เอาไปชำยังไงให้มันเกิดรากเกิดโขดขึ้นมานะครับ ผมเนี่ยชุดก่อนนะครับหนุ่มเกษตรขายราคานะครับ 14,000 16,000เกือบ 20,000นะครับผมเป็นไม้ตัดสดด้วย แต่มารอบนี้นะครับ เรามีจำนวนมากนะครับผมซึ่งผลผลิตนะครับ ในการขยายพันธุ์มันไวมากนะครับพี่เพื่อนดังนั้นหนุ่มเกษตรถึงมาแนะนำนะครับ ผมท่านไหนอยากได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะได้มาสวยงามเหมือนกันนะครับ พี่ๆเพื่อนเหมือนชุดแรกนะครับ ที่หนุ่มเกษตรแบ่งไปนะครับ ผมคล้ายๆคลึงกันนะครับ เป็นสายพันธุ์นะกวักทองเทพเกาหลีใต้นะครับ พี่ๆเพื่อน นั้นท่านไหนที่พลาดไปนะครับ ชุดรอบที่แล้วนะครับ ชุดนี้อย่าพลาดเลยนะครับผมมีจำนวนจำกัดด้วยที่หนุ่มเกษตรตัดชำไว้นะครับผมมีอยู่ประมาณ 40 กว่าใบไหม10 40 กว่าๆนะครับผมพี่เพื่อน นะครับ ยอดทองนะครับ กวักทองเทพ ของแท้แน่นอนนะครับ จากหนุ่มเกษตร นะครับ ของแท้แน่นอน ของแท้แน่นอนนะครับ ที่สวนเกาหลีใต้เท่านั้น นะครับผม แล้วก็ ลูกๆนะครับ ลูกๆ ชุด แรกนะครับ ผมโชว์ผลงานแล้วนะครับ ออกมานะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เหมือนกันกับ ใบต้นแม่เลยนะครับ ผมจะมีหน้าทองแล้วก็ลายเส้นนะครับ ลายเส้นจะคมเข้มเขียวเป็นลายเส้นที่สวยงามมาก เห็นไหมครับ นี่คือ ความโดดเด่นนะครับใน ความสวยงามนะครับ ผมเห็นแล้วต้องตะลึงนะครับ เห็นแล้วต้องตะลึงว่ากวักมรกต ทำไมมันสวยขนาดนี้นะครับ กวักทองเทพเกาหลีใต้นะครับสวนหนุ่มเกษตรที่นี่ที่เดียว นะครับ แล้วก็ผลงานเป็นที่ปรากฏเรียบร้อยแล้วนะพี่วินเพื่อน แล้วก็มี FC นะครับลูกค้าหนุ่มเกษตรนะครับ ได้ซื้อไปหลายท่านแล้วนะครับ ผมได้ เอาไป ขยายที่ไทยนะครับ หลายท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อย อีกไม่นานก็คงจะโชว์ผลงานกัน เรื่อยๆนะครับ ผมดังนั้นก็ อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับ ผมซึ่งราคาหนุ่มเกษตร นะครับจาก จำหน่ายรอบนี้นะพี่ๆเพื่อนนะมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ผม ต้อนรับปีใหม่นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับต้อนรับปีใหม่เลย นะครับ เป็นของฝากพี่ๆเพื่อนแล้วกันนะครับสำหรับ FC หนุ่มเกษตรที่เข้ามาดูคลิปหนุ่มเกษตรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ ให้หนุ่มเกษตรไม่ว่าจะเป็น ติดตามนะครับทาง เฟซบุ๊กเพจนะครับผมเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันแล้วก็ Facebook นะครับรัฐศาสตร์เครือเนตรนะครับทักแชทนะครับสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับผม แล้วหนุ่มเกษตรจะ แปะลิงก์นะครับที่ใต้คอมเมนต์ให้ดูนะครับให้เข้าไปติดตามกันนะครับผม เนี่ยเข้าไปดูนะครับไปเลือกกันได้ มีจำนวนจำกัด นะครับ ใบละ 4,000นะครับใบละ 4,300 เท่านั้น ท่านไหน อยากได้หลายใบนะครับ ก็จะลดให้พิเศษเลยนะครับ 4,300 รวมส่งนะครับ ท่านไหนอยากได้นะครับผม โปรโมชั่นพิเศษนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรอบนี้นะครับ ท่านไหน เร็วเข้ามาดูเร็วนะครับ ก็สามารถทักเข้ามานะครับ เพจหนุ่มเกษตรนะครับ เพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน นะครับ Facebook รัฐศาสตร์เครือเนตรนะครับผม ส่วนเดลีเดลีหนุ่มเกษตรก็ลดกระหน่ำเลยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษอีกแล้วนะครับผม ท่านไหนยังไม่ได้ยังไม่มีครอบครองพี่ๆเพื่อนนะครับผมเดลีตัวนี้นะครับ โตไวมากพี่ๆเพื่อนโตไวมากตอนนี้ความสูงนะครับ ตอนแรกที่เอามาความสูงอยู่ที่10 17เซน16 17เซนตอนนี้นะครับ20เซน นะครับ18เซนขึ้นไป เป็นเดลีจักรพรรดิด่างเหลืองนะครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวชื่อหนุ่มเกษตรจะทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ ครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็เดี๋ยวจะทิ้ง ไว้ให้นะครับ ผมเป็นเดลีจักรพรรดิด่างเหลือง นะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับ ไม่มีที่ไหนมาก่อนพี่ๆเพื่อน ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะครับ ดูลาย ให้ดูลายเส้น ให้ดูลายนะครับผม จะมีสีครีม สีเหลืองนะครับ สีเขียวนะครับ ผสมคละกันไป ราคานะครับผม ราคาก็หนุ่มเกษตรช่วงนี้นะครับ โปรโมชั่นไปเลยนะครับ 4,000 รวมส่งนะครับ ท่านไหนเร็วคนนั้นได้ แล้วก็มีจำนวนจำกัดพี่ๆเพื่อน มีจำนวนจำกัดนะครับผม มีจำนวนจำกัด เพราะว่าเถ้าแก่อยากจะระบายของออกนะครับผม เนื่องจากไม้เรามันเยอะนะครับ ท่านไหนที่ติดตามหนุ่มเกษตรนะครับ ก็ต้องรู้ว่าไม้ในสวนเรามันเยอะมากนะครับผม ไม่มีที่ไว้ เนี่ย รีบทักกันเข้ามานะครับผม กวักนะครับ แล้วก็ไทคอนหนุ่มเกษตรลดให้ช่วงนี้ไทคอนก็เหมือนกันนะครับ ความสูงอยู่ที่ 18 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ สวยๆฮับๆนะครับ ลายวากิวสวยๆเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนเนี่ยแข็งแรง ท่านไหนที่ได้ไปนะครับ ผมก็เอาไปเลี้ยงต่อได้เลยนะครับ ผมเอาไปถึงแล้วก็ แกะสแฟกนัมมอสออก แกะสแฟกนัมมอสออก แล้วก็นำไปแช่น้ำนะครับสัก 2 วันแล้วก็นำไปปลูกได้เลยนะครับ ผมให้ระบบ พวกระบบราก แล้วก็ให้ไม้เขาได้ตื่นตัวก่อนนะครับ ค่อยนำไปปลูกนะครับผม อะคูมินาต้าตอนนี้พี่หนุ่มเกษตรลดอีกนะครับ ลดอีกจากใบละ 45,000 ถึง 50,000 ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับปีใหม่เท่านั้นนะครับผม เริ่มต้นที่ใบละ 35,000 ขึ้นไป 30,000 35,000 ขึ้นไปนะครับผมต่อใบหนึ่งนะต่อใบต่อข้อหนึ่งนะครับผมปีกนกนะครับ เริ่มต้นที่ 4,500 ขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่ 4,500 ขึ้นไปนะครับสองได้สองสามใบนะครับ ด่างเหลืองนะครับจะเป็นแบบประมาณนี้ ช่วงนี้อาจจะมืดนะครับ ผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นางกวักนะครับ นางกวัก นางกวัก นางกวักเกาหลีนะครับ ผมสีครีม สีเหลือง สีเขียวนะครับ ผมสีสวยใบใหญ่ๆนะครับ สวยมาก เริ่มต้นที่ 2,500นะครับ ผมถ้ารับเยอะหนุ่มเกษตรจะลดพิเศษให้อีกนะครับ2,500รวมส่งเห็นไหมครับ จะเป็นสีนี้ เป็นสีนี้นะครับ ผมเป็นสีนี้แหละ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ เอาทีละอย่างเนาะค่อยๆค่อยๆอัปเดตกันไปนะครับ ผมอย่าลืมเบื่อหน่ายกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะช่วงนี้รีบนะครับ ผมแล้วก็รีบทันเวลาพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับ ผมมาแนะนำกันไปเห็นไหมสวยมาก นางกวักนะครับ นางกวักเกาหลีนะครับ ผมพี่ๆเพื่อนนะครับโอโรล่านะเนี่ยสวยนะครับผม กอใหญ่ๆนะครับผม ก็จะคิดราคาอีกราคาหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็น 1 ต้นนะครับ1ต้นก็จะเป็น2,500ขึ้นไปแล้วหนุ่มเกษตรลดพิเศษให้อีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ นะครับอย่าลืมนะครับทักเข้ามานะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ Facebook นะครับรัฐศาสตร์เครือเนตรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ